ที่เราคุยกันว่าเนี่ยใครที่ลดน้ำหนักอย่าลืมกินผักใบเขียวสีเข้มๆให้เยอะๆในผักใบเขียวสีเข้มๆมันจะมี Magnesium โพแทสเซียมสูงพวกนี้มันจะไปช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินแต่วันนี้ทุกคนรู้กลไก Magnesium แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นผักสีเขียวใบเข้มๆมันจะช่วยทำให้การลดน้ำหนักของเรามันง่ายขึ้นด้วยกลไกแบบนี้แหละ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเกลือ Magnesium กันบ้างนะจ๊ะว่า Magnesium เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ยังไงนะคะ Magnesium คืออะไร Magnesium มันคือเกลือแร่เกลือแร่เนี่ยนะมันคือสารอาหารที่ร่างกายต้องการมันไม่ได้ให้พลังงานเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานึกถึงเรื่องของการลดน้ำหนักหลายคนจะไม่ได้นึกถึงว่าการที่เราลดน้ำหนักไม่ได้หรือไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ค่อยได้ผลหรือช้าหลายคนก็จะมาพลาดกันเรื่องของสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานนั่นก็คือในกลุ่มของวิตามินเกลือแร่รวมถึงน้ำด้วยนะจ๊ะเพราะว่าน้ำมันจะเป็นตัวพาในกลุ่มของวิตามินแล้วก็เกลือแร่ไปให้เซลล์ต่างๆของร่างกายน้ำต้องดื่มให้เพียงพออย่างน้อยวันละ2ลิตรทีนี้มาพูดถึงความสำคัญตัว Magnesium กันก่อนนะคะ Magnesium หนึ่งเลยนะก็คือช่วยในเรื่องของกระดูกแข็งแรงถ้าขาด Magnesium นะคะก็เหมือนขาดแคลเซียมแล้วก็คือการสร้างกระดูกมันก็จะไม่สมบูรณ์จะบอกว่า Magnesium ขาดง่ายมากขาดง่ายกว่าแคลเซียมเยอะมาก 2 ในคนที่เป็นเบาหวานนะ Magnesium เนี่ยจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความไวอินซูลินนะคะของกล้ามเนื้อแปลว่ามันจะทำให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยควบคุมระดับน้ำตาลได้นิ่งขึ้นแล้วก็ได้ดีขึ้นแล้วก็จะช่วยทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลลดระดับน้ำตาลในเลือดที่เกิดจากอินซูลินมันมีประสิทธิภาพดีขึ้นก็จะช่วยทำให้คนที่เป็นเบาหวานนะควบคุมระดับน้ำตาลได้เพิ่มความไวอินซูลินก็จะช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินนั่นแหละนะทีนี้ถ้าเราพูดถึงลดภาวะดื้ออินซูลินเราก็จะนึกต่อไปถึงลดความอ้วนนะจ๊ะทุกคนเพราะฉะนั้นสำคัญตอนนี้ก็คือว่าเราแค่อย่าขาด Magnesium แค่นั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนั่งกิน Magnesium แบบวันหนึ่งหลายๆเม็ดมันก็จะลดความอ้วนได้เยอะๆใช่ไหมคะอันนี้ก็ไม่ใช่ต้องให้ร่างกายเนี่ยมีขนาด Magnesium อยู่ในระดับปกติแค่นี้มันก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วโอเคไหมคะ 3. ความดันสูงเกลือที่จะต้องกลัวสำหรับความดันสูงมีอยู่เกลือเดียวก็คือเกลือโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงในครัวของเราเนี่ยแหละนะคะอันนี้ที่ต้องระวังเราต้องจำกัดการกินจริงๆแต่สำหรับเกลือ Magnesium ไม่ใช่เลยค่ะนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคความดันสูงควรหาเกลือ Magnesium มากินไม่ใช่กินแบบเยอะๆเพื่อที่จะแบบว่ากินเยอะได้ผลเยอะอะไรก็ไม่ใช่นะทำไมคนที่เป็นโรคความดันสูงจึงควรกินเกลือ Magnesium ก็เพราะว่า Magnesium เนี่ยนะมันจะไป ช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อเรียบที่หลอดเลือดแปลว่าเราก็ต้องรู้ก่อนว่าคนที่เป็นโรคความดันสูงกลไกของมันก็คือหลอดเลือดอะปกตินะถ้าสมมุติว่าสายยางฉีดน้ำเนี่ยมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางสมมติขนาดนี้กับอีกอันนึงเส้นผ่าศูนย์กลางแค่นี้ A กับ B พวกเราคิดว่า A กับ B เนี่ยความดันของเส้นเลือด A หรือ B จะสูงกว่ากันเฉลย B นะคะทำไมอ่ะพวกเราง่ายๆถ้าใครยังงงอยู่วันพรุ่งนี้นะไปเปิดน้ำนะคะเอาสายยางมาถ้าเราไม่ทำให้รูมันเล็กมันก็จะมีแรงดันน้ำระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามือไปเบียดทำให้ช่องออกของน้ำมันเล็กลงเราจะเห็นว่าน้ำมันจะพุ่งแรงขึ้นก็คือความดันมันสูงขึ้นในหลอดเลือดหัวใจก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่หลอดเลือดหัวใจมันหดมันจะทำให้ความดันสูงเพราะฉะนั้นสำคัญคืออย่าขาด Magnesium แล้วกันความรู้เรื่องนี้เราเอาไปใช้กับในเรื่องของคนที่แบบนอนไม่ค่อยหลับปวดหัวไมเกรนรวมถึงกระบวนการใช้พลังงานของร่างกายเกลือ Magnesium มันจะทำให้เกิดกระบวนการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยมัน smooth มากขึ้นเพราะว่ามันใช้ในกลไกปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายเยอะเพราะอย่างคนที่ออกกำลังกายการกินเกลือ Magnesium เข้าไปเนี่ยนะคะให้เพียงพอนะคือไม่ให้ขาดเนี่ยนะเวลาที่เราเสียเหงื่อมันดึงเกลือ Magnesium ออกไปด้วยใช่ไหมเราก็ต้องเติมมันเข้าไปเกลือ Magnesium มีขายแบบเม็ดเหรอมีนะคะมีในรูปแบบของอาหารเสริมนะมีในรูปแบบของเกลือชมพูและมีในรูปแบบของอาหารตามธรรมชาติที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ Magnesium เราต้องการอย่างน้อยนะ300มิลลิกรัมต่อวันแล้วแต่ช่วงอายุด้วยยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องการเยอะคือถ้าได้น้อยเนี่ยมันไม่ดีแน่ๆถามว่าร่างกายเราขาดจากอะไรเสียเหงื่อไงเสียน้ำหรือคนที่กินคาเฟอีนคนที่กินชากาแฟคนที่กินยาขับปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้มันขับน้ำออกจากร่างกายมันก็จะทำให้เสียเกลือแร่ได้เยอะเราจะสังเกตว่าคนที่กินชากาแฟเยอะจะเป็นตะคริวง่ายแล้วถ้าเกิดว่าเรากินเยอะไปมันอันตรายไหมก็ต้องบอกว่าในขนาดทั่วๆไปนะถ้า300ถึง600นี่มันเป็นขนาดปกติถ้าเป็นพวกแบบกลุ่มของ Magnesium เม็ดที่เขาทำขายเขาจะทำขายขนาดเม็ด300กันเนาะหรือบางคนก็กิน2เม็ด600อะไรโอกาสกินเยอะแล้วเป็นอันตรายเนี่ยน้อยมากบอกเลยเพราะว่าเกลือ Magnesium มันเสียออกไปจากร่างกายง่ายประโยชน์ของมันอีกอันคือมันป้องกันโรคหัวใจด้วยนะทีนี้มาพูดถึงว่าเราเจอในไหนนะคะแหล่ง Magnesium อย่างที่1เกลือชมพูเกลือดำอันที่2นะมีพวกในถั่วพวกนัทก็คือถั่วเปลือกแข็งแล้วก็เมล็ดต่างๆโดยเฉพาะเมล็ดฟักทองเมล็ดดอกทานตะวันถั่วลิสงก็มีและมีในไหนอีก 3 อะโวคาโด 4มีในผักใบเขียวเข้มๆคือดีมากอย่าลืมที่เราคุยกันว่าเนี่ยใครที่ลดน้ำหนักอย่าลืมกินผักใบเขียวสีเข้มๆให้เยอะๆในผักใบเขียวสีเข้มๆมันจะมี Magnesium โพแทสเซียมสูงพวกนี้มันจะไปช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินแต่วันนี้ทุกคนรู้กลไก Magnesium แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นผักสีเขียวใบเข้มๆมันจะช่วยทำให้การลดน้ำหนักของเรามันง่ายขึ้นด้วยกลไกแบบนี้แหละทีนี้อีกอันนึงก็คืออันที่5พวกถั่วเหลืองถั่วเหลืองในที่นี้ก็อย่างเช่นพวกเต้าหู้ก็ได้ครึ่งถ้วยก็จะมี Magnesium อยู่50มิลลิกรัมแล้วพวกเรานะเพราะฉะนั้นถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือให้พวกเราดูนะว่าอันนี้มันก็จะเป็นแหล่งของ Magnesium ที่พวกเราควรหามากินนะคะโอเคนะจ๊ะสำหรับวันนี้หมอศรินก็ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ